สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับวิธีที่ทำให้ผู้อื่นนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเอง โดยไม่ทำให้เกิดความบาดหมางกันเกิดขึ้นนะครับ วิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่4แล้วนะครับ ที่จะทำให้ผู้อื่นนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นก็คือการขอความเห็นจากผู้อื่นนั่นเองครับ เราทุกคนนะครับก็ต่างไม่ชอบกันทั้งนั้นแหละครับ ให้ใครนะครับมาสั่งเราเนี่ยโดยตรง ฉะนั้นนะครับ การที่เรานะครับรู้จักสนทนากับผู้อื่นด้วยวิธีการแลกเปลี่ยนมุมมองความเห็นกันนะครับ มันก็จะดีกว่า เพราะด้วยความที่ว่าคนทุกคนเนี่ยก็อยากมีส่วนร่วมในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกันทั้งนั้นแหละครับ เพราะก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าทุกคนเนี่ยก็ต่างต้องการรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยครับเป็นคนสำคัญ ดังนั้นนะครับ การจะเปลี่ยนแปลงใครสักคนนึงเนี่ย คนคนนั้นนะครับ เขาก็ต้องมีส่วนร่วมในการคิด การเห็นพ้อง หรือการตัดสินใจนั่นเองครับ เราก็คงคิดในใจนะครับว่าเฮ้ยเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ไง ถ้ามันเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันล่ะ มันไม่เป็นไรครับ เพราะไม่นานนะครับ เขาก็จะเข้าใจได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าคนคนนั้นนะครับ ไม่มีปัญญาพอเนี่ย ที่จะเห็นข้อบกพร่อง หรือว่าข้อผิดพลาดของตัวเองนะครับ เราเองก็คงทำได้แค่เพียงดูเขาเจริญเติบโตครับ แล้วเราก็คอยช่วยเหลือเขาอยู่ห่างๆ เดี๋ยววันหนึ่งอะครับ เขาก็จะมีปัญญาแล้วก็รู้เห็นเองนะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เขาเริ่มมีปัญญาแล้วเนี่ย เราก็ใช้จังหวะนี้แหละครับในการพูดต่อยอด เชื่อมโยง หรือว่าให้ความเห็น พยายามให้เขามีความคิดเห็นที่ถูก และให้เขาเนี่ยพยายามด้วยตัวเขาเอง ให้เขานะครับ คิดพิจารณาทั้งถูกทั้งผิดด้วยตัวเขาเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างกันสักหน่อยดีกว่า มีนักเขียนอาวุโสอยู่ท่านหนึ่งนะครับ ที่คุณเดล คาร์เนกีนะครับ เขารู้จัก เขาก็เล่าถึงการสัมภาษณ์บุคคลที่เลื่องลือนามมากท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยเคยทำงานอยู่ในห้องเดียวกันตลอด3ปีนะครับซึ่งเขาบอกไว้ว่าท่านผู้นี้เนี่ยไม่เคยออกคำสั่ง แต่เขาเนี่ยมักจะใช้วิธีการในการขอความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งตลอดนะครับ อีกทั้งนะครับ เขายังไม่ห้ามว่าอย่าทำแบบนั้นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณว่าให้ผู้อื่นเนี่ยพิจารณาด้วยตัวเขาเองนะครับ ให้เขาเนี่ยรู้จักเรียนรู้จากข้อผิดพลาด หรือถ้าว่าง่ายก็คือว่าผิดเป็นครูอะครับ ให้เรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยตัวเอง ผมว่าสำหรับเทคนิคนี้นะครับ มันใช้ได้สำหรับงานที่ไม่ได้เร่งด่วนอะไรมากนะครับ แต่ถ้ามันต้องการเร่งด่วนมากเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างจะยากนะครับ เอาเป็นว่าผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันครับว่าถ้าอยากเปลี่ยนแปลงใครนะครับ โดยไม่ให้เขาเกิดความบาดหมางเนี่ย เราก็ควรขอความคิดเห็นจากเขา และก็หาตรงกลางระหว่างกันให้เจอนะครับ มันจะเป็นการให้เกียรติกัน แล้วเขาเหล่านั้นเนี่ยก็จะเต็มใจในการปรับเปลี่ยนมากกว่าที่จะถูกออกคำสั่งโดยตรงนะครับ ทั้งนี้นะครับ เราก็ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนะครับ ไม่ควรตัดสินใจหรือให้ความเห็น ด้วยการขาดสตินะครับเพราะมันจะสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงต่อตัวคุณและก็ผู้อื่นได้นะครับครับสำหรับการขอความคิดเห็นจากผู้อื่นเนี่ยมันจะยิ่งมีประโยชน์มากเลยนะครับถ้าเราเนี่ยได้ความคิดเห็นของหลายๆฝ่ายเพื่อมาประกอบการตัดสินใจนะครับและสิ่งที่เราได้นะครับซึ่งมันเห็นได้ชัดเลยก็คือคนนะครับได้ร่วมมือร่วมใจกันอย่างน้อยๆนะครับถ้ามันเป็นแค่ความคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่งแค่นิดเดียวนะครับมันก็ทำให้เขาคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตัวเขาเองก็มีคุณค่ากับส่วนรวมแต่ถ้าเรานะครับเลือกที่จะไม่รับความคิดเห็นจากฝ่ายอื่นๆเลยเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ยากนะครับที่จะทำให้ทุกๆอย่างนะครับมันเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ